ไอ้ขอบคุณมึงมาก
เออวีมันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
มันเป็นงานเกี่ยวกับขายต้นไม้พวกพืชพันธุ์อะไรนี่แหละ
อ๋อโอเคนี่ไงถึงหน้าบ้านมึงแล้ว
โอเคไอ้ไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้ดังนั้นตอนนี้ขึ้นรถเลยแล้วกันเดี๋ยวขับไปหาพี่แกก่อน เวลามันก็ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วล่ะขับไปเลย พวกงานแบบนี้นี่มันขายต้นไม้อย่างเดียวเหรอวะ หรือต้องทำอะไรเพิ่มอีก ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวรอไปดูหน้างานเลย นี่ไงขับรถมาถึงร้านละ ร้านขายพืชพันธุ์อะไรนี่เนี่ย โอ้โห พี่คนนั้นยืนรอเลยเหรอวะ เอารถมาจอดไว้โอเค แล้วก็ลงรถ
เอามาแล้วรอตั้งนาน
ครับพี่มาแล้วครับ
เดี๋ยวพี่จะเริ่มบอกงานให้ทำ
ครับพี่ได้เลยครับ มีงานอะไรบ้าง
ตามเข้ามาให้ในร้านเลย
ครับพี่ไปเดินตามพี่ไป ก็ถือว่าร้านนี้ไม่ค่อยใหญ่นะ
เห็นกระดาษที่วางไว้บนโต๊ะไหม
อ๋อ เห็นครับผม
อ่านให้เข้าใจแล้วก็ทำตามแค่นั้นนะพี่เขียนเอาไว้ให้แล้ว
ครับพี่ได้เลยครับ
แล้วก็เปลี่ยนชุดตรงตู้เสื้อผ้าด้วย
อ๋อ มีตู้เสื้อผ้าครับครับผม
พี่ไปทำธุระก่อนนะมันจะค่ำแล้ว
ครับพี่ขับรถเดินทางปลอดภัยครับผม โชคดีครับ
เอ็งก็เหมือนกัน
โอเค พี่แกเดินไปละ ดูทรงว่าเหมือนพี่แกจะรีบนะเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มงานจะอ่านกฎหรือว่าจะเปลี่ยนชุด เอ้ยเดี๋ยวงั้นเปลี่ยนชุดเลยแล้วกัน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวขอดูเสื้อที่นี่ก่อน เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อสีน้ำเงินดำผสมเขียวๆ